เปิดตัว Smartphone ใหม่ Samsung Galaxy M สิบเจ็ด มาแล้ว แต่มีเรื่องอะไรที่ทำให้เป็นเครื่องที่คุ้มค่ามากกว่าพี่น้องในตระกูล มาดูกันว่ามีอะไรให้เลือกอย่างไรบ้าง Samsung Galaxy M สิบเจ็ด Smartphone ราคาคุ้มค่าที่เปิดตัวใน India Samsung กำลังเดินเกมรุกในตลาด Smartphone India อีกครั้งด้วยการเปิดตัวรุ่นใหม่ ในซีรีส์ M คือ Samsung Galaxy M สิบเจ็ด ซึ่งเป็นรุ่นแฝดน้องของ Galaxy F สิบเจ็ด และ A สิบเจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้แต่มีความแตกต่างอย่างไรบ้าง และทำไม เอ็ม สิบเจ็ด ก็เป็นเครื่องที่คุ้มค่ามากกว่าพี่น้องในตระกูล เริ่มต้นด้วยความแตกต่างทางดีไซน์ และสเปค ซึ่ง เอ็ม สิบเจ็ด มีสีตัวเครื่องที่มาในโทน Moonlight Silver และ Sapphire Black เท่านั้น แต่สำหรับสเปคภายในก็ไม่แตกต่างจาก เอ สิบเจ็ด และ F สิบเจ็ด มากนักมีจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอช ดี และมีอัตรา refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ ทำให้ภาพลื่นไหลมากขึ้น มีชิป Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ พร้อมแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน เมอะเอช รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า ดับเบิลยู ด้านการถ่ายภาพก็มีกล้อง หลัง สาม ตัวคือกล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี พร้อมเลนส์ Ultra Wide ห้า เอ็ม พี และเลนส์ depth สอง เอ็ม พี ทำให้ถ่ายภาพได้หลากหลายแบบ แต่จุดที่ทำให้ เอ็ม สิบเจ็ด ชนะขาดลอยก็คือเรื่องราคาเริ่มต้น ซึ่ง Galaxy M สิบเจ็ด เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ประมาณ สี่พันหกร้อย บาท สำหรับรุ่น สี่ จี บี หนึ่งสองแปด จี บี ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในบรรดาสามพี่น้องนอกจากนี้ยังมีรุ่น หก จี บี หนึ่งสองแปด จี บี และ แปด จี บี หนึ่งสองแปด จี บี ในราคาที่สูงขึ้น แต่ก็ยังคุ้มค่ากับสเปคที่ได้รับ แต่ที่น่าสนใจคือ Samsung ยังใจป้ำรับประกันการอัปเดตซอฟต์แวร์และความปลอดภัยยาวนานถึง หก ปี ทำให้ เอ็ม สิบเจ็ด เป็นตัวเลือกที่ดีและปลอดภัยมากขึ้น และเป็นการส่งไม้ต่อเพื่อครองตลาดมือถือราคาคุ้มค่าในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง Galaxy M สิบเจ็ด จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศ India ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม เป็นต้นไปผ่านทาง Samsung India และร้านค้าปลีกที่ร่วมรายการ ซึ่งเป็น Smartphone ที่อัดแน่นด้วยสเปคดีๆในราคาที่จับต้องได้ สรุปได้ว่า Samsung Galaxy M สิบเจ็ด เป็นตัวเลือกที่ดีและคุ้มค่าสำหรับใครที่ต้องการ Smartphone ดีๆในราคาที่เหมาะสม และยังมีการรับประกันอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนาน หก ปีทำให้คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการอัปเดตและความปลอดภัย คุณคิดว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้ เอ็ม สิบเจ็ด เป็นเครื่องที่คุ้มค่ามากกว่าพี่น้องในตระกูล คิดว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ มาถามกันในกลางคนรู้จักกันเลย